บ่หมด พอไปถึง
มาย่ำตรงคือเก่าจ้ามาเบิ่งว่าหมานบอ คือบ่ละยาย
เป็นสวด
เธอสดกับมาซะอ้ายคุณน่ะ <laughs>
เอามา เอามึงเอาเฮ็ดจังไดแต่เก่ามึงเอาใส่คุรถติ
แม่นค่ะที่ใส่คู่
มันสิบ่เต้นติ
บอ
เอามาจับไปสิ
นี่ยายเบิ่งค่ะสิเฮ็ดจะเฮ็ดบ่คือจะย่อไปบ้างไว้อังสัน
เอามาเฮ็ด
ขึ้นมาพี่ เฮ็ดจังซั่นแล้วมันไปน้ำน้ำแล้วนะ
เฮ็ดแต่ยังว่าบอกเฮ็ด หมดไปทั้งนี้โอ้ไปจ้ะเนาะไปจ้ะเนาะ พอ
เอาขึ้นมาเถ
เกิดิ
น
เกิดอีกปะกอกู แต่มันเถอะว่า เอาจับเอาแน่เถอะ
มันเป็นงูติยาย
บ่ ไอ้งูมันก็ย่านให้หยังก่อนเดี๋ยวนี้จับข้อมันโลดเปียงแต่ไม่ไงอันอยู่ในโทรทัศน์เพิ่นก็บ่ย่าน
จะสวาขอดิ
ว่าเถอะมึง
เจ้าคือว่าจับกระสัน
บ่แล้ว
ไม่ใช่ขี้เดา
จับเฮ็ดหยัง
อ้าย
อย่าเต้นเด้อมึงโอ้ยว่ากูบ่คือเจ้าของคักสั่นลงไปซะก่อน
เจตัวผู้หากินมานใช่ปะ
สั่นสั่นจับสั่นอย่าเฮ็ดจังสั่นนะจับสั่นลงไปปุ่น หลุดซะเนาะทางนี้ ย่านปลาคอเต้นไปเบิดอยู่ดอก เอาไปปลดเถอะ เอาเทใจ มาปลดเฮ็ดหยัง สั่นลงซะเกิน ส่วนปลาขาวก็ง่ายเลยหานี่หยัง เอาไว้เอาใส่ใส่ ใส่ละปากมา ผักกี้ไว้ด้วยกัน ลงตำๆไปเต้นดี
อ้าย
ไว้
ประกอบสองตัวนั่นก็ทำท่าดีใจมีตุ
ของแมว อยู่ไข่ โอ้ยจะปากว่าลิ้นแบบไปเลย นี่เป็นยังไง ปลาซิวหางแดงก็งาม ไปไปของจัง
ยายใดบ่ยายปักเซียวยาย
ยังบ่ เอาแล้วเนาะมันสิเน่าไป ทำสิได้จังสิได้มา ไป จามสิ มันงามอยู่เต้นสวดอยู่ ไปก็จะที่เฮ็ดเด้
จับใส่ไปโดยนี่ปลาคอเอาทางมาใส่ปลาซิวไหน
พอหางมันเสียเลย มันว่าบ่ได้ เดี๋ยวดู โอ้ยเป็นงามที่จับพอท่านเดียว มันมาเกี่ยวกูหลาย
เอาทางไหนอีกยายก็สิเอากันว่าก็สิปล่อย
จับไปโอ้ยไปจับไปเรื่องของงานของไอ้ ปลาท่านเนี่ย น้ำยังยังแต่ปลาเค็งเนาะ ปลาเค็งกูบ่มัก ขายสิได้จักบาท งามปลาเข็งนี่กับปลาเข็งหางแดงโอ้ซิ่วหางแดง ปลาลงอยู่เบิดมือเลย จานลงดีๆ มันสิล้างออกดีๆแล้วเอาขี้ใส่หัวออก ได้ ลงมัดไว้ดีๆเด้อมันสิไปน้ำน้ำเด้อ มัดซ้ำกูมัดเด้ออย่าไปมัดตามหลายมันสิเต้นออกมัดผ้าอันมัดใส่อันปูน ถ้าฝนตกมาอีกมันตามหลายมันสิเต้นออกได้ เอาปีนลงไป มัดใส่หมองกูมัดไว้กูเจ้านี่นั่นตามหลายมันสิออก ไปใส่อันนั่นเออเอาสีสูงสูงจักหน่อย มัดดีๆ